6 เตรสกัณฑ์ ว่าด้วยอาบัติสังฆาทิเสส 13 สิกขาบท สิกขาบทที่ 10 ห้ามทำสงฆ์ให้แตกกัน เริ่มเรื่องเล่าว่า พระผู้มีพระภาคประทับ ณ เวฬุวนาราม แล้วเล่าเรื่องพระเทวทัตเข้าไปหาพระโกกาลิกะ พระกฏโมรกะติสกะ พระที่เป็นบุตรของนางปัญจเทวี และพระสมุททัต ชักชวนให้ทำสงฆ์ให้แตกกัน พร้อมทั้งบอกแผนการที่จะเสนอไปในทางให้เคร่งครัดยิ่งขึ้น 5 ข้อ ซึ่งเข้าใจว่าพระผู้มีพระภาคคงไม่ทรงอนุญาต และตนจะได้นำข้อเสนอนั้นประกาศแก่มหาชน โดยข้อเสนอ 5 ข้อมีดังนี้ 1. ภิกษุพึงอยู่ป่าตลอดชีวิต เข้าละแวกบ้านต้องมีโทษ 2. ภิกษุพึงถือบิณฑบาตเป็นวัตรตลอดชีวิต ผู้ใดรับนิมนต์ต้องมีโทษ 3. ภิกษุพึงใช้ผ้าบังสุกุล วงเล็บ ผ้าเปื้อนฝุ่น คือผ้าหรือเศษผ้าที่เขาทิ้งตามกองขยะบ้างตามที่ต่างๆบ้าง นำมาซักและปะติดปะต่อเป็นจีวร จนตลอดชีวิต ผู้ใดรับคฤหบดีจีวร วงเล็บ ผ้าที่เขาถวาย ต้องมีโทษ 4. ภิกษุพึงอยู่โคนไม้ตลอดชีวิต ผู้ใดเข้าสู่ที่มุง วงเล็บที่มีหลังคา ต้องมีโทษ 5. ภิกษุไม่พึงฉันเนื้อสัตว์ ผู้ใดฉันต้องมีโทษ ภิกษุเหล่านั้นเห็นมีทางชนะก็ร่วมด้วย พระเทวทัตจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค กราบทูลข้อเสนอทั้ง5ข้อนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนเทวทัต ผู้ใดปรารถนาจะอยู่ป่า ก็จงอยู่ป่า ผู้ใดปรารถนาจะอยู่ในละแวกบ้าน ก็จงอยู่ในละแวกบ้าน ผู้ใดปรารถนาจะเที่ยวบิณฑบาต ก็จงเที่ยวบิณฑบาต ผู้ใดปรารถนาจะรับนิมนต์ ก็จงรับนิมนต์ ผู้ใดปรารถนาจะใช้ผ้าบังสุกุล ก็จงใช้ผ้าบังสุกุล ผู้ใดปรารถนาจะรับคฤหบดีจีวร ก็จงรับคฤหบดีจีวร เราอนุญาต ที่นอนที่นั่งณโคนไม้ตลอด8 เดือน วงเล็บที่มิใช่ฤดูฝน เราอนุญาตเนื้อสัตว์ที่บริสุทธิ์โดยส่วนสามคือ ไม่ได้เห็น ไม่ได้ยิน ไม่ได้รังเกียจ วงเล็บว่าเขาฆ่าเพื่อเจาะจงจะให้ภิกษุบริโภค พระเทวทัตดีใจ จึงเที่ยวประกาศให้เห็นว่า พระผู้มีพระภาคไม่ทรงอนุญาตข้อเสนอที่ดีของตน ทำให้คนที่มีปัญญาทรามบางคนเห็นว่า พระสมณโคดมเป็นผู้มักมาก แต่คนที่เข้าใจเรื่องดี กลับติเตียนพระเทวทัต ความทราบถึงพระผู้มีพระภาค จึงทรงเรียกประชุมสงฆ์ ทรงไต่สวนพระเทวทัต รับเป็นสัตย์แล้วจึงทรงติเตียน และบัญญัติสิกขาบท ห้ามภิกษุภาคเพียรทำสงฆ์ให้แตกกัน เมื่อภิกษุอื่นห้ามปรามไม่เชื่อฟัง ภิกษุทั้งหลายพึงสวดประกาศ วงเล็บเป็นการสงฆ์ เพื่อให้เธอเลิกเรื่องนั้นเสีย ถ้าสวดประกาศครบ3 ครั้งยังไม่ละเลิก ต้องอาบัติสังฆาทิเสสต่อจากนั้น เป็นคำอธิบายตัวสิกขาบทโดยละเอียด และแสดงลักษณะไม่ต้องอาบัติ คือ 1. สงฆ์ไม่สวดประกาศ 2. เธอละเลิกเสียได้ 3. ภิกษุเป็นบ้า 4. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติ